อันนี้คือวิหารของวัดแสงแก้วต้องมาเดินทางนี้เข้ามาก่อน เดี๋ยวก็จะกราบพระ ปกติมันต้องเดินผ่านประตูนี้มาอีก
ครับ
ประตูนี้ก็ยังมีอีกนะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูเห็นหรือเปล่า
ครับ
อันนี้คือพระวิหารของวัดแสงแก้วโพธิญาณ
โอ้โห
โอ้ยสวยมาก เหมือนทองเลยนะ เป็นวิหาร
เป็นวิหารลายคำปิดด้วยทองคำแท้ หมดทองคำเปลวไป1,500,000 แผ่น
อืม
ใช้เวลาทั้งปิดทั้งออกแบบเนี่ย3 เดือน
อืม
ช่างทำกันทั้งวันทั้งคืน
อืม
เพราะว่าปิดตั้งแต่หน้าบันมาเสาทั้งเขียนรดน้ำทั้งแต้มคำแล้วก็ประดับตกแต่งออกแบบด้วย
อืม
ก็ไม่ใช่แค่ปิดอย่างเดียวนะโยมต้องช่างออกแบบก็ต้องออกแบบกัน
อืม
สวยมากทองคำอร่าม
ใช่ แล้วก็โยมเข้ามาโยมก็จะเดินผ่านเทพพรหมเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานรักษายังศาสนสถาน แล้วก็มาถึงตรงนี้
ครับ
โยมก็กราบอ้าวเดี๋ยวเอาออกไปด้วยนะเนี่ยอย่างมันไม่ยอมออกไปสาธุกราบหนึ่ง
ครับ
กราบสองกราบสามอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
มิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิครับสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิครับตั้งจิตอธิษฐานนะโยมนะ ขอพร ขอบารมี พระแสงแก้วโพธิญาณ อันเป็นพระประธานเป็นหัวใจของวัดแสงแก้วโพธิญาณเปรียบเหมือนแก้วสารพัดนึก ใครมาอธิษฐานมานึกอะไรนะเบื้องหน้าของพระแสงแก้วโพธิญาณก็ขอให้คำปรารถนาที่ญาติโยมท่านอธิษฐานจิต หรือขอพรขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จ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 ศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสำเร็จสมปรารถนาทั้งทางโลกทางธรรมจงทุกประการนายโยมนะตั้งจิตอธิษฐานณบัดนี้สาธุสาธุสาธุ พระประธานครูบาออกแบบให้เป็นพระทรงเครื่องเชียงแสน
ครับ
เพราะว่าพระทรงเครื่องในประเทศไทยเก่าแก่แล้วก็เป็นต้นแบบของพระทรงเครื่องทางประเทศไทย คือพระทรงเครื่องเชียงแสน
ครับ
มีอายุ 800 ถึง 900 ปี แม้แต่สุโขทัยอยุธยาก็รับอิทธิพลพระทรงเครื่องจากเชียงแสนไป
ค่ะ
โดยเฉพาะในสมัยอยุธยาเยอะแยะเลยโยม
ครับ
แต่ว่าต้นแบบพระทรงเครื่องเนี่ยเป็นของล้านนาก็คือเชียงแสนเก่าแก่ที่สุด แสดงถึงพระพุทธเจ้าทรงเป็นธรรมราชา เข้าใจไหม เป็นจักรพรรดิแห่งธรรม
ครับ
แล้วหมายถึงเป็นอีกอันหนึ่งก็คือปางโปรดพญาชมพูวดีพระพุทธเจ้าเนรมิตตนให้เป็นจักรพรรดิยิ่งใหญ่กว่าจักรพรรดิ
ครับ
แล้วทรมานทิฏฐิพญาชมพูวดีที่คิดว่าตัวเองเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ว่าเทียบกับพุทธเจ้าปุ๊บ โอ้โห ไม่ติดฝุ่นเลย สุดท้ายก็หมดทิฏฐิแล้วก็เข้าไปกราบพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็เลยเนรมิตกายเหมือนเดิม
ครับ
เป็นพระเหมือนเดิม ก็เลยเป็นปางทรงเครื่อง บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นพระประธานยศ เข้าใจไหมพระแสงพุทธเจ้าทรงเป็นทั้งกษัตริย์
ครับ
แล้วก็เป็นธรรมราชา
ครับ
นะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีพระพุทธดับภัย พระชัยชนะมาร พระแสงแก้วโพธิญาณ พระบันดาลทรัพย์ พระดับทุกข์ ส่วนมากพระประธานเนี่ยต้องมีชื่อถึงจะดัง
ครับ
ถ้าไม่มีชื่อไม่ดังนะ
อ่าฮะ
ทำไมรู้ไหม เอ้า ถ้าไม่มีชื่อก็เรียกว่าพระประธานอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามีชื่อปุ๊บดังทุกวัดเลย ส่วนมากถ้าพระประธานชื่อเดียวกับชื่อวัดจะโคตรดังเลย
ครับ
อย่างหลวงพ่อโสธรใช่ไหม อยู่วัดอะไร
โสธร
วัดโสธร
ค่ะ
อย่างวัดอันพระชินราช
หลวงพ่อพระพุทธชินราช
คนก็เรียกว่าวัดพระพุทธชินราช ที่จริงวัดพระศรีมหาธาตุแต่ว่าคนไม่เรียก
ใช่
เรียกว่าวัดพุทธชินราช เปลี่ยนชื่อวัดตามหลวงพ่อเลย เห็นหรือเปล่า
อ่าฮะ
แม้แต่หลวงพ่อวัดไร่ขิง เห็นหรือเปล่าว่าวัดไร่ขิง หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อหลายๆ องค์ชื่อเดียวกับชื่อวัด ครูบาก็เลยตั้งชื่อว่าพระแสงแก้วโพธิญาณ ก็เลยออกแบบให้เป็นพิเศษก็คือพระเกศเนี่ยหล่อด้วยเงิน
ข้างบน
เป็นเงิน ตรงเงินนั้นมีลูกแก้วลูกหนึ่ง ลูกแก้วลูกนั้นน่ะเป็นแก้วบราซิล ตกน้ำแล้วใส ไม่มีที่ติเลยโยม
อ๋อ
เฉพาะค่าแก้วอย่างเดียวก็สมัยนั้นลูกนั้นก็เป็นล้านแล้วนะโยม
ครับ
พระเกศนั้นอยู่ข้างล่างอันขนาดนี้นะโยม ขึ้นไปเหลือแค่นั้นอ่ะ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะโยม ใช้เงินหล่อ 50 กิโล แล้วก็ข้างในก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ค่ะ
ห้าประเทศ มีของศรีลังกา ของพม่า ของไทย ของภูฏาน แล้วก็ ไทยอินเดีย
อืม
บรรจุอยู่ในนี้โยม
อืม
บรรจุอยู่ในองค์พระ ข้างในมีตู้เซฟอีกนะโยมไม่ต้องกลัวขโมยหรอกมีตู้เซฟในองค์พระอีก
อืม อ๋อ อ๋อ
ใส่ตู้เซฟไปอีกกุญแจก็ทำลายหมดแล้วโยม
อ๋อ
อ๋อ
แม้แต่ใบรหัสนี่ก็อันนี้ไปหมดแล้ว
ก็ทำลายหมดเลย
ถ้า
อ๋อ
ขโมยมันต้องระดับโลกเลยโยม เข้าใจหรือเปล่า
<laughs> อ่า
ค่ะ
งั้นถ้าอย่างนั้นก็ต้องยอมมันละ
เออ
ต้อง
โยม
เดี๋ยวนะ
ยอมแล้วล่ะค่ะ
เข้าใจข้างในก็มีของมีค่าอะไรเยอะแยะมากมาย
อ่า โอ้
เข้าใจไหม
ฮะครูบาอาจารย์มีกี่รูปอะฮะ
อ๋อครูบาอาจารย์โอ้โห คือ ครูบาน่าจะ20 กว่ารูปนะโยมครูบาอาจารย์มา24
20 กว่ารูปนะฮะ
25 รูป
อ่าฮะ
แต่ว่าคือเป็นแบบนี้คืออย่างข้างบนเนี่ยเป็นพระสังฆราช
ครับ
องค์ที่19พระสังฆราช
สมเด็จพระญาณสังวร
พระญาณสังวร
อ่าฮะ
อันนี้คือพระสังฆราช
ครับ
คนจะรู้จัก
ครับ
แต่องค์นี้ก็เป็นพระสังฆราชเหมือนกัน
พระสังฆราชเหมือนกัน อ่าฮะ
พระสังฆราชอะไรรู้ไหม
อ่า องค์ไหนเอ่ย
อยู่ยาโนไทย
อ๋อสังฆราชอยู่
สังฆราชอยู่ยาโนไทยวัดสระเกศ
ครับ วัดสะเกศ
ทำไมต้องมีรูปท่านเพราะว่าสมัยหนึ่งอะ
อ่าฮะ
ตอนสมัยครูบาเป็นพระใหม่ๆสมัยนั้นครูบาเรียนโหราศาสตร์
อ๋อ
เรียนโหราศาสตร์กับ ลูกศิษย์ที่เรียนมาจากท่านอีกทีหนึ่ง
อ๋ออ่าฮะ
สมัยคนนี้ก็เสียแล้วนะ
ครับ
สมัยก่อนเขาเรียนเขาบอกว่าเขาเรียนมาจากโหราศาสตร์มาจากสมเด็จอยู่ยาโนไทย
โอ้ฮะ
แล้วเขาตอนนั้นเขาก็มาสอนครูบาโหราศาสตร์
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ก็ คืนอาจารย์ไปแล้วเมื่อก่อนผูกดวงเขียน
คืนอาจารย์
อ๋อ
วาง อ่านทักษะอะไรได้หมดเลยตอนนี้คืนไปหมดแล้วหลับตาเอาไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนต้องโอ้โหต้องผูกดวงกัน
อ๋อ อ่าฮะฮะอ่าฮะ
สมัยก่อนก็
อ๋อ
เรียนมาจากลูกศิษย์ของหลวงพ่อสมเด็จ
อ่าฮะ
แล้วก็นี่หลวงพ่อฤาษีก็เป็นพระที่ครูบาเคารพนับถือหลวงปู่โต๊ะ
ครับ ครับครับ
หลวงปู่สุ
อือฮึ
หลวงพ่ออุตตมะ
ครับ
หลวงปู่ฟั่น
ครับ
แล้วก็อันหลวงปู่สวง
หลวงปู่สวง
หลวงตามหาบัว
ครับ
ข้างบนก็เป็นสมเด็จเกี่ยว
สมเด็จเกี่ยว
แล้วก็
นะ
สมเด็จพุทธจารย์โต
อ่าฮะ
ก็เป็น
อืม
แม้แล้วรูปเหมือนหลวงพ่อคูณ
อ่าฮะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
หลวงพ่อคูณปริสุทโธ
ครับ
รูปเหมือนนี้เส้นเกศาจริงแล้วก็จีวรจริงนะโยม
โอ
เลยไม่เปลี่ยน้ ให้เก่าไปตามธรรมชาติ
โอ้นี่จีวรท่านเลยนะฮะ
ใช่ จีวรท่านเลยโยม
อ๋อฮะ
แล้วก็รูปเหมือน หลวงพ่อเนี่ย ก็เป็นรูปเหมือนองค์เดียวในวิหาร
อ๋อ
แปลกเหมือนกันโยมใครมาเนี่ยจะเอาเงินเสียบเสียบเสียบจนล้นวันหนึ่งหลายพันนะบางทีเป็นหมื่นรูปเหมือนองค์อื่นไม่มี
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ
เปรียบเหมือนพระศิวลีในยุคปัจจุบัน
ครับ
รูปเหมือนองค์อื่นก็ไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนต้องมาเสียบนะพ่อนะต้องมาเก็บทุกวัน
อืม อืม อ๋อ
วันหนึ่งเป็นพันนะ
เมื่อกี้ก็เพิ่งจะเก็บไป
เมื่อกี้ก็เพิ่งเก็บ
โอ้ฮะ
ก็เป็นองค์เดียวเลยทำไมไม่รู้โยมใครมาก็จะเอาเงินมาเสียบแต่หลวงพ่อคูณแล้วก็เอ๊ะบารมีหลวงพ่อนะเรียกเงินเรียกทอง
อืม อ่าฮะ ครับ
เข้าใจหรือเปล่า
อืม